คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการคู่
สวัสดีครับ คู่เลิฟตะลอนทัวร์
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเราไปมาทั่วแล้วพาคุณผู้ชมเที่ยวทั้งแบบวันธรรมดาทั้งแบบวันหยุดยาวแบบ holiday วันนี้เราพาคุณผู้ชมเที่ยวในกรุงเทพ
อันนี้คล้ายๆหลังบ้านเราเลยนะ
อ่า
เราแบบมาผ่านบ่อย
คุณผู้ชมคงเดาออกว่าเราอยู่ที่ไหนนี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติแบบนี้ที่นี่คือ
ไชน่าทาวน์
เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเยาวราชแต่คุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเอ๊ะเยาวราชเนี่ยต้องไปเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าต้องไปเสาร์อาทิตย์ไหมเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะอย่างนั้นหรือเปล่าคุณบ๊อบบี้
Yeah. จะมีตอนกลางคืนก็จะมีอาหารเยอะๆให้ไปกิน
เออ เออแต่ที่พิเศษสุดก็คือเราจะพาคุณผู้ชมเที่ยวแบบกลางวัน
มีด้วยเหรอเยาวราชเรากลางวัน
อืม เออกลางวันก็เที่ยวได้ตามคู่เลิฟมา
<laughs> ตามมาอยู่แล้วล่ะครับคู่เลิฟวันนี้พาเที่ยวในกรุงเทพมหานครโดยทั้งคู่ขอพามาเปิดมุมมองใหม่ชวบกับการเที่ยวไชน่าทาวน์เมืองไทยถนนเยาวราชดูบ้างตะลุงตุงแช่ถนนสายนี้หลายๆคนคงเคยมาหาของอร่อยๆกินยามพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> แต่ขอบอกเลยว่าช่วงเวลากลางวันที่นี่นั้นมีอะไรน่าสนใจให้เราได้เที่ยวชมกันอีกเยอะมากจะปล่อยให้ผัวเมีย <laughs> เขาเดินเที่ยวกันเองก็เกรงว่าจะหลงทางงานนี้ก็เลยจัดเจ้าถิ่นที่รู้เรื่องเยาวราชทุกซอกทุกหลืบทุกมุมทุกมองช่วยนำทางให้คู่เลิฟถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปร่วมเปิดตำนานถนนสายมังกรเส้นนี้กันเลย
พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
ครับพี่บ๊อบบี้ครับ
พี่ป๊อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อปเชิญพี่ป๊อปเชิญ
ครับผม
นี่เราให้เราให้เจ้าถิ่นพาเที่ยวดีกว่า
อ๋อครับยินดีครับ
อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นจุดตรงกลางของเยาวราชเลยไหมคะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่รู้จักเราจะเรียกกันว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติคนเยาวราชจะเรียกวงเวียนโอเดียนชื่อก็บอกซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา
ค่ะ อันนี้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ๋อ
พระเจ้าอยู่หัวขณะเจริญพระชนมายุหกรอบเป็นความร่วมมือร่วมใจกันความจงรักภักดีที่คนจีนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเยาวราชคนจีนทั้งประเทศไทยสร้างซุ้มประตูนี้ถวายแก่พระองค์ท่านซุ้มประตูเนี่ยมีมงคลอยู่เก้าอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เก้าอย่างอย่างแรกเลยก็คือเป็นซุ้มประตูที่สร้างในวาระเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวอย่างที่สองนะครับด้านบนสุดของซุ้มประตูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานตราสัญลักษณ์ในงานพระราชพิธีดังกล่าวมาประดับเอาไว้
อืม โอ
นะฮะอย่างที่สามคือชื่อก็เป็นนามพระราชทานซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา
้ ค่ะ
และอย่างที่สี่ก็คือด้านนี้นะครับ อักษรจีนลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ
นั่
ซึ่งทรงนะฮะพระอักษรจีนนี้แล้วก็พระราชทานมาไว้นะฮะมีความ
น
มีความหมาย
หมายก็คือเซิงโซ่อูเจียงเนี่ยก็คือให้พระชนมายุยิ่งยืนนานถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่ห้านะครับซุ้มประตูนี้เนี่ยประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินตอนนั้นเดินทางมาไทยแล้วก็เป็นคนที่โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่แบบจำลองซุ้มประตู
ค่ะ อืม เหมือนวางศิลาฤกษ์
อ่าอ่าอย่างอ่าใช่ก็คือเนี่ยแหละครับแผ่นทองเหลืองเทียน
อืมหก แผ่นนี้แผ่นนี้
อ่าแผ่นฟ้านะครับเจ็ดก็คือตี้ก็คือดินแปดกับเก้าจะอยู่ด้านหน้าด้านหลังด้านหลังเนี่ยตำแหน่งเต่าดำก็คือแท่นหินทั้งเก้าส่วนด้านหน้าที่เห็นรูที่พื้นตรงนั้นนะครับจะเป็นน้ำพุ
ค่ะ ครับผม
อ่าตำแหน่งหงแดง
อ่าอ่า
ตามสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยนะฮะก็จะครบเก้าอย่าง
คุณผู้ชมครับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตามหลักฮวงจุ้ยทั้งหมดซึ่งนอกจากจะมีสิ่งมงคลทั้งเก้าอย่างประดับอยู่แล้วบริเวณนี้เรายังสามารถมายืนเพื่อรับพลังจากฟ้าดินได้อีกด้วย
ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่คนจะนิยมมารับพลังเพื่อความเป็นมงคล
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวตี้สัญลักษณ์รอบๆเนี่ยจะเป็นรูปต้นไผ่
ครับ ไผ่
ค่ะ
ต้นไผ่ภาษาจีนออกเสียงว่าเต็กที่แปลว่าคุณธรรมข้างบนตัวเทียนแปลว่าฟ้า
ค่ะ
รอบๆตัวเทียนจะมีค้างคาวสี่ตัวอยู่
ใช่
เออข้างข่าว
อ่าพ้องเสียงกับคำว่าฟู่หรือหกซึ่งแปลว่าบุญวาสนา
อืม
ฟ้าประทานพรฉะนั้นเรายืนอยู่ตรงนี้มีความหมายว่าถ้าเราอยากได้พลังจากฟ้าดินประทานพรให้เราเราต้องยืนอยู่บนคุณธรรม
กำลัง feel พลังในใต้ถุงเท้าเลยอะตอนนี้ feel เลย
แดดกำลังเปรี้ยงเลย
โอ้ feel พลัง บนรอบเลย
ผมวนอย่างรวดเร็วเลยนะผมวนอย่างรวดเร็วเลยนะ
โอ้
อ่ะมองหน้าข้างบนด้วยดิมองหน้ารับพลังรับพลังเออเออ
เอา ถอดรองเท้าพลังจะขึ้นในตัวเลยถอดรองเท้าพลังจะขึ้นในตัวเลย
เอาละครับได้รับพลังจากฟ้าดินกันเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหได้กันไปเต็มๆ <laughs> ก็ได้เวลาพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินเที่ยวถนนเยาวราชกันบ้างโอ้โหก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีแหละครับว่าถนนสายนี้นั้นเป็นย่านที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงเป็นย่านการค้าขายที่สำคัญของประเทศไทยของเราเลยซึ่งจุดกำเนิดถนนแห่งนี้นั้นก็เกิดมาจากพระราชดำริของรัชกาลที่ห้านั่นเองครับ
รัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตัดถนนเยาวราชผ่านชุมชนชาวจีนเพราะเยาวราชเนี่ยตัดขึ้นแทรกกลางระหว่างเจริญกรุงกับถนนสำเพ็งซึ่งมีอยู่ก่อนแล้วทีนี้ถ้าสังเกตนิดนึงนะครับเยาวราชเนี่ยเราจะรู้จักกันในสมัยสมัยหลังว่าถนนสายมังกร ถ้าดูภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นว่ามันโค้ง
โอ้
สินแสหลายท่านก็เลยบอกว่านี่คือถนนมังกรแต่
อ๋อ
เนื่องจากว่าลักษณะของถนน
จริงๆ ที่มาในการตัดเนี่ยตั้งใจให้โค้งเพราะเป็นพระเมตตาในรัชกาลที่ห้าเนื่องจากว่าถนนเยาวราชเนี่ยตัดผ่าในพื้นที่ซึ่งเป็นชุมชนคนจีนหนาแน่นฉะนั้นมันมีบ้านคนท่านก็เลยกำหนดว่าบ้านหลังไหนที่เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมั่นคงถาวรเนี่ยอย่าไปรื้อของเขา
อ๋อ
ให้เบี่ยงหลบซะ ฉะนั้นเนี่ยตรงจุดที่เบี่ยงเนี่ย
โอ้โหเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยนะ
ใช่ก็คือหลบบ้านคนส่วนบ้านที่รื้อถอนได้ง่ายเนี่ยท่านก็ให้รื้อแล้วก็มีค่าเวนคืนค่ารื้อถอนตาม
โอ้ ก็คือไม่ได้ต้องการรื้อเอาชุมชนออกทั้งหมดเพื่อให้เป็นถนนแล้วมาสร้างใหม่
อ่า ใช่ครับ
ท่านก็คือชุมชนยังอยู่เหมือนเดิมแต่เราทำถนนหลบให้
ให้ลูก
หลบให้ครับ
อย่างนี้มันทำยากหรือง่ายกว่ากันบ๊อบบี้ในฐานะที่เป็นช่าง
ทำยากสิครับ
น่าจะยากเพราะว่า ปกติอันง่ายสุดก็เป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมหรือหรือออก
เออรื้อออกรื้อออกแล้วทำเลยเออ
ถ้าเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ต้องลงเปลือกค่าแรงอะไรแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ทำให้เยาวราชเนี่ยตัดใช้เวลาทั้งหมดแปดปีในระยะทางถนนแค่กิโลเศษ
โอ
เห็นไหม
กิโล้เศษเศษ
สุ ความจริงมันบังเอิญที่เป็นมังกรใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นมังกรแบบนี้
เนื่องจากว่าตัดหลบ
คือ
บังเอิญ
บ้าน
ตัดหลบบ้าน
บังเอิญ
ตัดหลบบ้าน
ตัดหลบบ้าน
บังเอิญ
มันก็เลยบังเอิญพอสินแสมาเห็นปุ๊บ
ใช่ มังกรเลย
อันนี้ทรงดีเลยเป็นทรงมังกร
มังกร
คุณผู้ชมครับและด้วยพระราชดำริของรัชกาลที่ห้าในครั้งนั้นถนนสายมังกรเส้นนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นบรรพบุรุษชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยหลายครอบครัวนะครับท่านก็มีจุดกำเนิดมาจากถนนเส้นนี้ต้องบอกเลยว่าเยาวราชเนี่ยเปรียบเหมือนหัวใจไม่ว่าจะเป็นที่ทำมาหากินหรือแม้กระทั่งในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บปวดทั้งหลายเยาวราชก็มีโรงพยาบาลรักษาให้นะครับ
เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลเทียนฟ้านะครับ
อ๋ออันนี้คือโรงพยาบาลเหรอคะ
ใช่ฮะใช่ฮะด้านหน้านี่จะเหมือนศาลเจ้าตัวโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ด้านหลัง
อ๋อ ทำไมถึงทำเป็นโรงพยาบาลอ่ะ
เป็นการรวมกลุ่มของบรรดาผู้นำที่เป็นพ่อค้าคนจีนในยุคสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นโรงพยาบาลบำบัดดูแลรักษาโรคผู้ป่วย
อืม
ซึ่งอาจจะเน้นคนจีนแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะรับกลุ่มชนอื่นๆด้วยถามว่าทำไมต้องสร้างโรงพยาบาลคนจีนขึ้นมาเนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนจีนมีห้ากลุ่มภาษาหลักๆในไทยส่วนใหญ่ไหหลำก็ภาษาไหหลำแต้จิ๋วก็ภาษาแต้จิ๋วซึ่งใช้ภาษาจีนฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่คุ้นเคยกับการเข้ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลของรัฐ
อืม อืม
ซึ่งเริ่มตั้งขึ้นในตอนนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
แล้วภาษาภาษาก็ได้ไม่ได้คล่องกันด้วย
ใช่โรงพยาบาลเอกชนซึ่งหมอก็เป็นฝรั่งก็คุยกันไม่เข้าใจ
โอ้ อืม
การรักษาแพทย์แผนใหม่ซึ่งบางทีแค่ฉีดยาคนจีนสมัยนั้นยังไม่ยอมฉีดเลยอ่าทีนี้เนี่ยมันก็เลยต้องมีกลุ่มคนจีนที่ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยหน่อย
ไม่ชินไม่ชิน อืม
มาโรงพยาบาลเจอคนจีนด้วยกันหมอเป็นจีนคุยภาษาจีนก็ยอมที่จะรักษาพยาบาล
อะไรที่เป็นหนักๆก็กลายเป็นเบาได้
อ่า เจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพที่คนจีนทุกกลุ่มภาษาศรัทธาและท่านเป็นเทพพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยแล้วก็ญาติคนไข้ก็จะไหว้รำลึกถึงท่านขอให้คุ้มครองผู้ป่วยให้หายด้วยเร็วโรงพยาบาลมาสองสี่สี่แปดแต่องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้เนี่ยได้เชิญมาตั้งที่นี่ปีสองห้าศูนย์สองทีนี้ความสำคัญขององค์นี้นะฮะพี่บ๊อบบี้ลองทายว่าองค์นี้เนี่ยมีอายุกี่ปี
ค่ะ
เป็นไม้แกะสลักปิดทอง
เป็นไม้
เป็นไม้ครับเป็นไม้
มาตอนตอนสี่แปด
ร้อยปี
ร้อยปี
ใช่ไหม
สองร้อยปี
ใช่ไหมฮะองค์นี้แกะในสมัยราชวงศ์ซ่งราชวงศ์ซ่งก็คือยุคเปาบุญจิ้น
อืม อือฮึ
ประมาณพันปีที่แล้ว ฉะนั้นพระโพธิสัตว์องค์นี้อายุพันปีครับเป็นไม้ฮะ
เป็นไม้เลยเป็นไม้
南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦。
โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินั้นตั้งอยู่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติใครอยากได้ยาสมุนไพรจีนดีๆขนาดแท้และดั้งเดิมหรือว่าอยากจะเดินทางมากราบเจ้าแม่กวนอิมมาขอพรท่านก็รีบมาได้เลยนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง <laughs> ช่วงหน้าคู่เลิฟจะพาคุณผู้ชมไปซื้อทองเยาวราชกันเอาตังเติงเตรียมให้พร้อม
คู่เลิฟตลอด คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการคู่
สวัสดีครับ คู่เลิฟตะลอนทัวร์
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเราไปมาทั่วแล้วพาคุณผู้ชมเที่ยวทั้งแบบวันธรรมดาทั้งแบบวันหยุดยาวแบบ holiday วันนี้เราพาคุณผู้ชมเที่ยวในกรุงเทพ
อันนี้คล้ายๆหลังบ้านเราเลยนะ
อ่า
เราแบบมาผ่านบ่อย
คุณผู้ชมคงเดาออกว่าเราอยู่ที่ไหนนี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติแบบนี้ที่นี่คือ
ไชน่าทาวน์
เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเยาวราชแต่คุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเอ๊ะเยาวราชเนี่ยต้องไปเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าต้องไปเสาร์อาทิตย์ไหมเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะอย่างนั้นหรือเปล่าคุณบ๊อบบี้
Yeah. จะมีตอนกลางคืนก็จะมีอาหารเยอะๆให้ไปกิน
เออ เออแต่ที่พิเศษสุดก็คือเราจะพาคุณผู้ชมเที่ยวแบบกลางวัน
มีด้วยเหรอเยาวราชเรากลางวัน
อืม เออกลางวันก็เที่ยวได้ตามคู่เลิฟมา
ตามมาอยู่แล้วล่ะครับคู่เลิฟวันนี้พาเที่ยวในกรุงเทพมหานครโดยทั้งคู่ขอพามาเปิดมุมมองใหม่ชวบกับการเที่ยวไชน่าทาวน์เมืองไทยถนนเยาวราชดูบ้างตะลุงตุงแช่ถนนสายนี้หลายๆคนคงเคยมาหาของอร่อยๆกินยามพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> แต่ขอบอกเลยว่าช่วงเวลากลางวันที่นี่นั้นมีอะไรน่าสนใจให้เราได้เที่ยวชมกันอีกเยอะมากจะปล่อยให้ผัวเมีย <laughs> เขาเดินเที่ยวกันเองก็เกรงว่าจะหลงทางงานนี้ก็เลยจัดเจ้าถิ่นที่รู้เรื่องเยาวราชทุกซอกทุกหลืบทุกมุมทุกมองช่วยนำทางให้คู่เลิฟถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปร่วมเปิดตำนานถนนสายมังกรเส้นนี้กันเลย
พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
ครับพี่บ๊อบบี้ครับ
พี่ป๊อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อปเชิญพี่ป๊อปเชิญ
ครับผม
นี่เราให้เราให้เจ้าถิ่นพาเที่ยวดีกว่า
อ๋อครับยินดีครับ
อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นจุดตรงกลางของเยาวราชเลยไหมคะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่รู้จักเราจะเรียกกันว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติคนเยาวราชจะเรียกวงเวียนโอเดียนชื่อก็บอกซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา
ค่ะ อันนี้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ๋อ
พระเจ้าอยู่หัวขณะเจริญพระชนมายุหกรอบเป็นความร่วมมือร่วมใจกันความจงรักภักดีที่คนจีนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเยาวราชคนจีนทั้งประเทศไทยสร้างซุ้มประตูนี้ถวายแก่พระองค์ท่านซุ้มประตูเนี่ยมีมงคลอยู่เก้าอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เก้าอย่างอย่างแรกเลยก็คือเป็นซุ้มประตูที่สร้างในวาระเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวอย่างที่สองนะครับด้านบนสุดของซุ้มประตูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานตราสัญลักษณ์ในงานพระราชพิธีดังกล่าวมาประดับเอาไว้
อืม โอ
นะฮะอย่างที่สามคือชื่อก็เป็นนามพระราชทานซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา
้ ค่ะ
และอย่างที่สี่ก็คือด้านนี้นะครับ อักษรจีนลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ
นั่น
ซึ่งทรงนะฮะพระอักษรจีนนี้แล้วก็พระราชทานมาไว้นะฮะมีความหมายก็คือเซิงโซ่อูเจียงเนี่ยก็คือให้พระชนมายุยิ่งยืนนานถวาย
อ๋อมีความหมาย
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างที่ห้านะครับซุ้มประตูนี้เนี่ยประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินตอนนั้นเดินทางมาไทยแล้วก็เป็นคนที่โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่แบบจำลองซุ้มประตู
อืม เหมือนวางศิลาฤกษ์
อ่าอ่าอย่างอ่าใช่แต่ก็คือเนี่ยแหละครับแผ่นทองเหลืองเทียน
อืมหก
อืม
แผ่นนี้แผ่นนี้
อ่าแผ่นฟ้านะครับเจ็ดก็คือตี้ก็คือดินแปดกับเก้าจะอยู่ด้านหน้าด้านหลังด้านหลังเนี่ยตำแหน่งเต่าดำก็คือแท่นหินทั้งเก้าส่วนด้านหน้าที่เห็นรูที่พื้นตรงนั้นนะครับจะเป็นน้ำพุ
ค่ะ ครับผม
อ่าตำแหน่งหงแดง
อ่าอ่า
ตามสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยนะฮะก็จะครบเก้าอย่าง
คุณผู้ชมครับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตามหลักฮวงจุ้ยทั้งหมดซึ่งนอกจากจะมีสิ่งมงคลทั้งเก้าอย่างประดับอยู่แล้วบริเวณนี้เรายังสามารถมายืนเพื่อรับพลังจากฟ้าดินได้อีกด้วย
ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่คนจะนิยมมารับพลังเพื่อความเป็นมงคล
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวตี้สัญลักษณ์รอบๆเนี่ยจะเป็นรูปต้นไผ่
ครับ ไผ่
ค่ะ
ต้นไผ่ภาษาจีนออกเสียงว่าเต็กที่แปลว่าคุณธรรมข้างบนตัวเทียนแปลว่าฟ้า
ค่ะ
รอบๆตัวเทียนจะมีค้างคาวสี่ตัวอยู่
ใช่
เออข้างข่าว
อ่าพ้องเสียงกับคำว่าฟู่หรือหกซึ่งแปลว่าบุญวาสนา
อืม
ฟ้าประทานพรฉะนั้นเรายืนอยู่ตรงนี้มีความหมายว่าถ้าเราอยากได้พลังจากฟ้าดินประทานพรให้เราเราต้องยืนอยู่บนคุณธรรม
กำลัง feel พลังในใต้ถุงเท้าเลยอะตอนนี้ feel เลย
แดดกำลังเปรี้ยงเลย
โอ้ feel พลัง หมุนรอบเลย
ผมวนอย่างรวดเร็วเลยนะผมวนอย่างรวดเร็วเลยนะอ่ะมองหน้าข้างบนด้วยดิมองหน้ารับพลังรับพลังเออเออ
โอ้ เอา ถอดรองเท้าพลังจะขึ้นในตัวเลยถอดรองเท้าพลังจะขึ้นในตัวเลย
เอาละครับได้รับพลังจากฟ้าดินกันเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหได้กันไปเต็มๆ <laughs> ก็ได้เวลาพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินเที่ยวถนนเยาวราชกันบ้างโอ้โหก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีแหละครับว่าถนนสายนี้นั้นเป็นย่านที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงเป็นย่านการค้าขายที่สำคัญของประเทศไทยของเราเลยซึ่งจุดกำเนิดถนนแห่งนี้นั้นก็เกิดมาจากพระราชดำริของรัชกาลที่ห้านั่นเองครับ
รัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตัดถนนเยาวราชผ่านชุมชนชาวจีนเพราะเยาวราชเนี่ยตัดขึ้นแทรกกลางระหว่างเจริญกรุงกับถนนสำเพ็งซึ่งมีอยู่ก่อนแล้วทีนี้ถ้าสังเกตนิดนึงนะครับเยาวราชเนี่ยเราจะรู้จักกันในสมัยสมัยหลังว่าถนนสายมังกร ถ้าดูภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นว่ามันโค้ง
โอ้
สินแสหลายท่านก็เลยบอกว่านี่คือถนนมังกรแต่
อ๋อ
เนื่องจากว่าลักษณะของถนน
จริงๆ ที่มาในการตัดเนี่ยตั้งใจให้โค้งเพราะเป็นพระเมตตาในรัชกาลที่ห้าเนื่องจากว่าถนนเยาวราชเนี่ยตัดผ่าในพื้นที่ซึ่งเป็นชุมชนคนจีนหนาแน่นฉะนั้นมันมีบ้านคน ท่านก็เลยกำหนดว่าบ้านหลังไหนที่เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมั่นคงถาวรเนี่ยอย่าไปรื้อของเขา
อ๋อ
ให้เบี่ยงหลบซะ ฉะนั้นเนี่ยตรงจุดที่เบี่ยงเนี่ย
โอ้โหเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยนะ
ใช่ก็คือหลบบ้านคนส่วนบ้านที่รื้อถอนได้ง่ายเนี่ยท่านก็ให้รื้อแล้วก็มีค่าเวนคืนค่ารื้อถอนตาม
โอ้ ก็คือไม่ได้ต้องการรื้อเอาชุมชนออกทั้งหมดเพื่อให้เป็นถนนแล้วมาสร้างใหม่
อ่า ใช่ครับ
ท่านก็คือชุมชนยังอยู่เหมือนเดิมแต่เราทำถนนหลบให้
ให้ลูก
หลบให้ครับ
อย่างนี้มันทำยากหรือง่ายกว่ากันบ๊อบบี้ในฐานะที่เป็นช่าง
ทำยากสิครับ
น่าจะยากเพราะว่า ปกติอันง่ายสุดก็เป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมหรือหรือเอา
อ่ารื้อออกรื้อออกแล้วทำเลยอ่า
ถ้าเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ต้องลงเปลือกค่าแรงอะไรแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ทำให้เยาวราชเนี่ยตัดใช้เวลาทั้งหมด แปด ปีในระยะทาง